ว้าวค่ะ
สอนครับ
ชื่อนภัสสรกินดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อวาว อายุ 25 ปีค่ะ
ชื่อสรวิทย์ เภามัทุรสนะครับ ชื่อเล่นชื่อสอนครับ ปัจจุบันอายุ 25 ปีครับ เจอวาวครั้งแรกตอนผมอยู่อนุบาลที่เสสเวชนะครับ เจอผมก็เจอเขาตั้งแต่ม.ต้นครับ เพราะว่าเขาแบบมาหาแม่หรืออะไร แต่ว่าก็ยังไม่ได้คุยกันนะครับ แค่เห็นผ่านๆ แต่คบกันก็คือตอนอยู่ม.5 นะครับ ตอนแรกก็เคยเห็นหน้าผ่านๆ
มาเจอกันอีกทีก็คือตอนที่หนูไปส่อง Facebook เขาค่ะ
ครั้งแรกที่ไปจีบเขาครับ เขาน่าจะมาจีบผมมากกว่า
พอส่อง Facebook หนูก็เลยรู้สึกว่าจำได้ว่าเขาอะเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที ก็เลยทักไปถามเพื่อน เพื่อนชื่อเจษ
คือแบบว่าเหมือนเพื่อนผมอะครับรู้จักเขา เขาก็แบบเหมือนทักมาหาเพื่อนผมมาขอเฟซผมอะไรอย่างนี้แล้วผมก็คุยกับเขา
ไปถามเพื่อนว่าคนนี้มีแฟนยังคนหน้าตาเขาดูเจ้าชู้อะ <laughs> ก็เลยแบบว่าอยากรู้มีแฟนยังก็เลยทักไปถามเพื่อน เพื่อนก็เลยบอกว่ายังไม่มีมันโสดคราวนี้ก็คิดว่าเข้าล็อกเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้เพื่อนอะดิวให้เป็นพ่อสื่อให้ใช่ก็สุดท้ายก็เลยได้มาคุยกันค่ะ จริงๆนะเจอครั้งแรกคือที่เดอะมอลล์ค่ะบางแค ผู้ชายส่วนใหญ่เวลาเจอผู้หญิงครั้งแรกเขาจะจับมือใช่ไหมคะแต่เขาเลือกที่จะไม่จับมือหนูหนูก็อ่อยเขานะแบบให้เขาจับเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่จับหนูก็เลยพอตอนท้ายหนูก็เลยโทรไปถามเขาว่าทำไมไม่เลือกที่จะไม่จับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาให้เกียรติเพราะว่าการเจอครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนแบบการให้เกียรติผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกลองคบกันไปนานๆก่อนแล้วถ้าสมมติสนิทกันมากๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มจับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันในเฟซเรื่อยๆครับ แล้วมันก็แบบเหมือนสนิทกันมากขึ้นก็เลยแบบลองคบกันดู แล้วมันก็นิสัยมันก็โอเคตรงกันได้ครับ
ตกลงเป็นแฟนเนาะก็จริงๆก็คุยกันใน Facebook ค่ะสักพักหนึ่งแล้วเหมือนวันนั้นอะมันวันที่19แล้วหนูก็คิดว่าเอ้ยคุยกันแบบสักพักแล้วทำไมไม่ขอเราเป็นแฟนสักทีหนูก็เลยบอกว่าเมื่อไหร่จะขอเราเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ่ะงั้นขอวันนี้เลยไหมหนูบอกไม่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 เอาวันนี้หนูอะชอบเลข2กับเลข4ค่อยขอวันที่24แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ <laughs> ก็เขาก็เลยเตรียมขอครบรอบวันที่24
เป็นคนน่ารักครับ ตลกนิสัยดีครับ
ให้เกียรติค่ะตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่นอกใจอะไรเงี้ยซื่อสัตย์
บางทีก็แบบเอาแต่ใจถ้าไม่ได้อย่างที่เขาต้องการเขาก็แบบงอนอะไรอย่างนี้สไตล์ผู้หญิงอะครับ
ก็ขี้หึง ก็อาจจะมีบ้างที่แบบเหล่มองผู้ชายอะไรเงี้ยเขาก็จะหึงแต่ว่าก็ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ
บางทีตอนเราทะเลาะกันนะครับเราอย่าเพิ่งมาคุยกันเพราะมันร้อนกับร้อนผมว่าแบบรอให้แยกกันสักครึ่งชั่วโมงหรืออะไรแล้วค่อยมาคุยกันผมว่าเข้าใจง่ายกว่าครับ
เขาก็แบบเขาหึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามอธิบายแต่พอผ่านไปสักพักก็คือแยกกันอยู่ก่อนแล้วก็ค่อยมาปรับความเข้าใจกัน ไม่เลยคือหน้าเขาอะเหมือนคนเจ้าชู้เลยแต่ว่านิสัยเขาไม่เจ้าชู้เลยคือแบบไม่เลยอะค่ะเออใช่คือจริงๆอะหนูแอบมองเขาตั้งแต่แบบตอนป .5 ด้วยซ้ำแต่ว่าแบบมองมาตลอดอะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบไปจีบไปชอบไปอะไรเงี้ยจนมันมีจังหวะของมันมันก็คงใช่อะไรเงี้ย
ผมว่าน่าจะรักกันมากขึ้นและเข้าใจกันมากขึ้นนะครับทะเลาะกันน้อยลง
จริงๆหนูว่าเรารู้จักกันพอสมควรแล้วค่ะคือแบบรู้จักกันเยอะแล้วแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็คืออาจจะแบบเริ่มมีลูกหรืออะไรเงี้ยก็คืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปตรงนั้นมากกว่า ก็อยากขอบคุณเขาค่ะที่เลือกหนูมาเป็นคู่ชีวิตเพราะว่าคนชอบเขาก็ค่อนข้างเยอะแต่ก็ดีใจที่เขายังเลือกหนูอยู่
ก็ขอบคุณมากนะครับที่แบบอยู่ด้วยกันมา7 ปีแล้วก็จะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตครับรักวาวนะครับ
<laughs> รักสอนนะ
ฉันก็สัญญาจะมีแต่เธอเท่านั้น และทุกๆวันฉันจะทำเพื่อเธอ ฉันขอสัญญาไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหน ฉันจะตั้งใจ ฉันรักเธอ เมื่อความรักนั้น ไม่ใช่ภูผา เป็นเพียงแววตาที่จริงใจ เมื่อความรักนั้น เป็นแค่ต้นไม้ มันจะยืนยงสักเท่าไหร ก็ต้องอยู่ที่เรา ถึงสองคน แม้จะเป็นภูเขาก็อาจพังทลาย แล้วจะเอาอะไรมายืนยันมาสัญญา ฉันไม่รอพรุ่งนี้ไม่นับวันเวลา ฉันแค่รักเธอ และฉันจะรักให้ดีที่สุด ฉันขอสัญญาจะมีแต่เธอเท่านั้น และทุกๆวันฉันจะทำเพื่อเธอ ฉันขอสัญญาไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหน ฉันจะตั้งใจ ฉันรักเธอ